เมื่อกี้เราอยู่ที่เขาสามมุกแล้ว เอ้ย เขาสามมุกแล้ว ตอนนี้เราก็ลงมาที่ แหลมแท่น เนาะ ใช่ไหมตรงนี้เรียกแหลมแท่นเนาะ มาดูวิวทะเล ดูวิวทะเลสวยๆนะ ของเช้าวันจันทร์ ดูน้ำวันนี้น้ำขึ้น สวยเลย ขึ้นนะป่ะ ขึ้นนะถ้าลงมัน หรือว่าลง เออ ลงลงลง ขึ้นจะตรงเขียวๆเนาะ ถ้าขึ้นมันน่าจะมิด มิดหินเนี่ยเนาะ พามาพามาเชิญเดินชมบรรยากาศกัน เช้าเช้าแปดโมงกว่า ดูทะเลใกล้ๆ โดดน้ำไหม โอ้โห อันนี้ไม่อยากให้เห็นเลย แต่ว่ามันเยอะ มันเรื่องธรรมดาเนาะ ขยะ ดูน้ำใสๆแล้วกัน อย่าดูขยะ ขึ้นไปยอดหินได้ไหม ลื่นไหม โอ้ลื่นครับเนี่ย ลื่น มีขี้ตะไคร่น้ำ อันตราย ไม่ขึ้น อันนี้น่าจะเป็นน้ำทะเลนะเนี่ยนะ น้ำทะเล คลื่น เออ คลื่นมันซัดขึ้นมา ทีนี้ก็ ทะเลช่วงเช้าๆ สวยหน่อย นะ อ่า สูดอากาศ ไปงู้นไหม วันจันทร์ก็ จะเงียบสงบ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะ ชมบรรยากาศ เอ่อ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ มีทรายขึ้นมาแสดงว่าน้ำคลื่นซัดขึ้นมา ช่วงน้ำเต็มๆ น้ำ ขึ้นเต็มที่เนาะ จะซัดขึ้นมา อ่ะโอเคครับ ก็พามาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับ โอเค